สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ดูดวงกับเก๋ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงชะตาสถานการณ์โดยภาพรวมค่ะ ประจำเดือนมีนาคม 2564 คราวนี้นะจ๊ะก็เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ในช่องของเก๋นี้นะคะยึดตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะ และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ สามารถติดต่อได้นะคะ โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ค่ะและอีกช่องทางหนึ่งนะคะที่คุณจะสามารถติดต่อกับเก๋ได้ใน Facebook นะคะ ชื่อว่าเพจดูดวงกับเก๋พยากรณ์ฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้นะจ๊ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจที่มีให้แก่กันนะจ๊ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วย เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญคุณต้องห้ามลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทาง Channel ค่ะ เอาละทีนี้เราเข้าเรื่องของเรากันเลยนะคะ ในช่วงจังหวะเวลาในเดือนมีนาคมนี้นะคะต้องบอกดาวประจำตัวของคุณเนี่ยได้โคจรไปอยู่ในภพปัตตนิค่ะ ก็ ภพปัตตนิเนี่ยนะคะก็อาจจะเป็นเรื่องราวของ หุ้นส่วนนะคะคนรักนะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องราวของเพศตรงข้ามนะคะก็ช่วงเวลานี้คุณเองอาจจะมีโอกาสได้พบเจอเรื่องราวเหล่านี้เข้ามานะคะในชีวิต ถ้าใครที่เป็นคนโสดอยู่ถือว่าการเดินของดวงดาวแบบนี้ก็ถือส่งผลให้ดีให้กับคุณนะคะคุณเองอาจจะได้มีการปะแหมอะไรกับใครแบบปุ๊บปั๊บปัจจุบันทันด่วนเข้ามาเหมือนสายฟ้าฟาดแล้วก็ทำให้รู้สึกปิ๊งนะคะหรือคลิกกันได้ด้วยหรืออยู่ดีๆโสดมาตั้งนานนะคะไม่คิดไม่ฝันก็อาจจะมีคนเข้ามาทักทายอะไรเข้ามาช่วงนี้แต่สำหรับใครนะคะที่มีเรื่องราวของเหมือนกับเป็นแฟนอะไรกันมานานแล้วนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการขยับขยายความสัมพันธ์นะคุยกันในเรื่องราวของอนาคตนะคะเรื่องราวของการสร้างหลักฐานร่วมกันได้ค่ะหรือคุณเองอาจจะได้มีโอกาสได้พบหุ้นส่วนนะคะหรือคู่ค้าทางธุรกิจค่ะ แต่ด้วยพลังงานนะคะด้วยพลังงานคือมันจะมีทั้งดาวราหูเนี่ยนะคะแล้วก็ดาวอังคารแล้วก็ดาวเกตเนี่ยเบียนอยู่ในภพปัตตนินะแล้วก็ เขาเรียกว่าดาวเกตกับดาวราหูยังกุมเล็งลัคนาคุณอีกเอาง่ายๆว่าคุณเองจะค่อนข้างนะคะอารมณ์จิตตกหดหู่ได้ง่ายในช่วงเวลานี้นะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะเครียดเหงาได้โดยไม่ทราบสาเหตุนะคะแล้วก็ด้วยการเดินที่บอกมีอังคารราหูเกตเนี่ยเบียนกับภพปัตตนิถามว่ามีอะไรเข้ามาใหม่ใหม่ๆไหมน่าจะมีนะแต่ต้องระวังผู้คนที่เข้ามาด้วยนะคะเขาเองอาจจะนำพาปัญหาหรือเรื่องราวจุกจิกยุ่งยากใจอะไรเข้ามาได้หรือหลายท่านหลายคนอาจจะไปดึงดูดคนที่เขาอาจจะ เหมือนกับไม่ได้โสดจริงเข้ามาด้วยได้เช่นเดียวกันนะดังนั้นระวังตรงนี้กันหน่อยค่ะหรือคุณจะทำธุรกิจกิจการการค้าเซ็นเอกสารสัญญาอะไรต่างๆช่วงนี้ก็อาจต้องเป็นช่วงเวลาแห่งการตรวจสอบนะคะ การรู้ดวงก่อนเราจะได้เรียนรู้อยู่กับดวงนะคะอย่างมีสติดังนั้นเราจะได้มีลีลานะคะในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกต้องดังนั้นช่วงนี้เองนะอาจจะมีอะไรใหม่ๆในเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาแต่ว่าเราเองก็ต้องรับมือทุกอย่างด้วยสตินะคะแล้วก็ด้วยความรอบคอบนะคะจะดีที่สุดค่ะเอาล่ะค่ะที่กลับมาในเรื่องราวของอารมณ์นะเพราะราหูกับเกตเนี่ยเร็งคุณหูครึ่งเดือนแรกเนี่ยหลายท่านหลายคนจะจิตตกหดหู่คิดมากอารมณ์สวิงคล้ายๆจะเป็นไบโพล่าเลยนะคะรู้สึกซึมเศร้าเหงาโดยไม่ทราบสาเหตุหรือถ้าใครเนี่ยที่ มีเรื่องร้อนใจอะไรอยู่แล้วหรือมีปมอะไรในใจอยู่แล้วช่วงนี้เหมือนแผลเก่าจะกำเริบทำให้คุณคิดมากจิตตกนะระวังการขัดแย้งกับคนรอบข้างได้นะคะแม้กระทั่งเรื่องกับขัดแย้งกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวแม้กระทั่งเพื่อนฝูงช่วงนี้ต้องระวังหน่อยเพราะมันเป็นเรื่องของอารมณ์ค่ะบางทีคนเราที่ขัดแย้งกันจากเรื่องเล็กๆเท่านั้นเองนะคะทีนี้พอครึ่งเดือนหลังจ้าครึ่งเดือนหลังสบายใจเบาใจได้ระดับหนึ่งละดาวเกตย้ายราศีเกี่ยวว่าหลายอย่างจะโล่งขึ้นกับคุณนะคะอุปสรรคต่างๆความหงุดหงิดจิตตกคิดมากหดหู่น่าจะหายไปเบาลงเรียกว่าเบาลงเพราะแต่ละท่านแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะคะแต่อย่างน้อยด้วยภาพรวมของการเดินของดวงดาวแบบนี้คุณเองน่าจะสบายใจขึ้นนะคะ ปลดปล่อยมากขึ้นนะคะโล่งขึ้นนะคะแล้วก็มีความสุขกับตัวเองมากขึ้นค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการงานนะคะการงานมีดาวอังคารราหูแล้วก็ดาวเกตนะคะทำมุมฉากเบียนกับดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวกรรมการงานของชาวพิจิกค่ะตัวท่านเองจะรู้สึกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกมันจะมีอุปสรรคในเรื่องราวของการงานมากมายบททดสอบ บางอย่างที่ควรจะเสร็จก็ไม่เสร็จทำไมงานช้างานเลทดิวกันไว้ทำไมไม่ตรงตามสัญญาหรือมีคู่แข่งขันในเรื่องราวของการงานหรือหลายท่านหรือบางคนเลยอาจจะมีจุดเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของการงานการโยกย้ายปรับเปลี่ยนขยับขยายอะไรได้ในช่วงนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนได้แบบหนึ่งนะคะแต่ก็เป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งที่มันจะต้องมีทิศทางใหม่รอคุณอยู่แน่นะอีกด้านหนึ่งคือระวังการขัดแย้งกับผู้ร่วมงานนะคะด้วยหรือคุณถ้าเกิดใครที่ทำงานเป็นทีมทำงานเป็นหมู่เป็นกลุ่มช่วงนี้จะระวังการขัดแย้งกันได้ง่ายบางทีมันเรื่องอารมณ์ด้วยล่ะที่อาจจะมีบททดสอบเข้ามานะคะ แต่พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยนะคะดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวการงานของคุณเนี่ยนะคะก็จะเดินไปร่วมกับดาวศุกร์ค่ะซึ่งดาวศุกร์ได้ตำแหน่งอุดได้ตำแหน่งอุดนะจ๊ะก็ต้องบอกว่าเอาง่ายๆว่าโชคทั้งหมดทั้งมวลในเรื่องราวของการงานของคุณอุดเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีนะคะแล้วก็มีพลังนะ ต้องบอกว่าโชคทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยจะมาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะต้องบอกว่า หลายๆอย่างจะได้มีการเริ่มอะไรใหม่ๆบางคนเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรมานะปุ๊บปั๊บฉับพลันนะมีการขยับขยายหรือเปลี่ยนแปลงแต่ก็จะมีสิ่งใหม่ที่รอคุณอยู่นะคะหรือว่าก็อาจจะหลายๆอย่างที่คุณเริ่มทำไปปัญหาก็เริ่มคลี่คลายไปบางคนอาจจะมีการริเริ่มนะคะที่จะทำอะไรใหม่ๆโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่งานใหม่ได้ช่วงเวลานี้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ก็เหมือนที่บอกนะคะ เดือนนี้ชาวพิจิกก็ไม่ได้มีอะไรได้มาโดยง่ายนะคะ ด้วยเศรษฐกิจละด้วยนะคะ ด้วยสภาพที่เราเห็นอยู่มันต้องสู้ต้องไฟกันพอสมควรนะคะ แล้วก็ความจิตตกเนี่ยต้องเอาให้น้อยหน่อย ถ้ามีมากแล้วนำตัวคุณเนี่ยมันจะครอบคลุมพลังงานของคุณไปซะหมดทำให้คุณเหมือนแบบน้อยไม่มีเรี่ยวแรงที่จะทำอะไร ดังนั้น เราต้องรีบ balance นะคะแล้วเคลียร์พลังงานรบๆพวกนี้ออกไปค่ะ คุณจะได้รับมือกับสถานการณ์และบททดสอบที่จะมีเข้ามา ถือซะว่าทุกๆอย่างนะคะเป็นบททดสอบในชีวิตค่ะ มนุษย์เรานะคะไม่ได้อะไรมาโดยง่ายนะคะบางทีของอะไรที่ได้มาโดยง่ายมันอาจจะไม่มีค่าเหนื่อยหน่อย fight หน่อยสู้หน่อย แล้วพอเราเก็บเกี่ยวถึงความสำเร็จตรงนั้น มันจะช่างชุ่มชื่นหัวใจซะเหลือเกินค่ะแต่ด้วยการเดินของดวงดาวแบบนี้นะคะ ถือว่าก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดี โชควาสนาในเรื่องราวของการงานเด่นมากครึ่งเดือนหลังขอย้ำอีกครั้งนะคะ ส่วนสำหรับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องราวธุรกิจกิจการการค้าอยู่ ก็บอกเลยว่ามาทั้งครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีสำหรับตัวคุณค่ะ หลายท่านหลายคนช่วงนี้นะช่วงต้นเดือนก็อาจจะรำคาญ คือไม่รำคาญอาจจะรู้สึกว่าบริวารแวดล้อมอาจจะนำปัญหาจุกจิกกวนใจมาให้เราลูกน้อง หรือคนที่คุณต้องดิวด้วยนะคะ ก็ถือซะว่าใจเย็นๆนะเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้ค่ะ ทีนี้กลับมาในเรื่องราวของการเงินนะจ๊ะ ในเรื่องราวของการเงินเก๋ว่ายังเป็นสิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับชาวพิจิกนะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะ ดาวกระดุมพระการเงินของคุณเนี่ยนะคะ เขาเรียกว่ายังเดินส่งมุมที่ดีให้กับตัวคุณค่ะ ก็ยังถือว่าภาพรวมของการเงินนะคะ เพราะว่า ยังส่งผลดียังหาได้นะคะ ยังสามารถจับจ่ายมีเงินผ่านเข้ามานะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ค่อยติดขัดอะไรมากนักนะคะ แต่ด้วยอิทธิพลของดาวบาปเคราะห์ที่อาจจะมีเบียนมาบ้างเล็กน้อย แต่พองามก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าแหมมีเหตุที่ต้องจ่ายไปออกไปเยอะอะค่ะ เหมือนกับหาได้ปุ๊บก็ต้องจ่ายไป บางคนเนี่ยกับตัวเองก็ไม่เท่าไหร่อาจจะหมดไปกับบริวารแวดล้อมคนที่คุณดูแลอยู่นะคะ ครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัย หรือหลายท่านหลายคนก็อาจจะหมดไปกับตัวเอง เหมือนซื้อของขวัญให้ตัวเอง ซื้อความสุขให้ตัวเองนะคะ หมดไปเกี่ยวกับการเข้าสังคมก็ได้นะ หรือว่าการ หาปรับปรุงรูปโฉมนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ แต่ถามว่ามีเงินสะพัดเข้ามาได้ไหมถือว่าภาพรวมของการเงินยังเป็นจุดดีของคุณอยู่ค่ะ ขอกลับมาในเรื่องราวของความรักหน่อยนะจ๊ะ ในเรื่องราวของความรักนะคะ ในช่องของเก๋นี้มีคลิปเจาะลึกเรื่องรักแยกออกไปเป็นทุกๆราศีนะคะ ทีนี้ราศีคุณก็มีเช่นเดียวกัน แต่อันนี้จะเป็นภาพรวมของความรักนะแหมความรักนะคะก็ขึ้นอยู่แล้วนะว่าดาวประจำตัวโคจรไปอยู่ในภพปัตตนิ ดังนั้นเดือนนี้นะคะคนโสดนะ คนโสดของชาวพิจิกเนี่ยก็น่าจะมีอะไรอะไรดีๆเข้ามาบ้างนะคะ เอาละค่ะ มีไพ่ Chariot นะคะ แล้วก็ไพ่ The Devil ค่ะ มีไพ่8ดาบนะคะ มีไพ่ Judgment แล้วก็ไพ่7ประทานโทษ8ดาบค่ะ คนโสดมีโอกาสนะคะที่อาจจะไปเตะตาต้องใจใครสักคน หรือมีใครสักคนมาเตะตาต้องใจคุณ เป็นพลังงานของคนไกลด้วยก็ได้นะคะ ต่างที่ต่างถิ่นต่างชาติต่างประเทศก็ได้ที่จะมีเข้ามานะ แล้วก็มีพลังงานของ The Devil ด้วยค่ะ ระวังเรื่องราวของรักซ้อนหน่อยนะคะ รักซ้อนซ่อนเงื่อน เพราะช่วงนี้เองเนี่ยคุณเองก็อาจจะมีพลังขับทางด้านนี้สูง เหมือนกับเราอยากจะมีใครสักคนเข้ามา ถามว่าจะมีมาได้ไหมมีได้แต่ต้องตรวจเช็คตรวจสอบสถานะกันดีๆนิดนึงนะคะ เพราะอาจจะนำพารักซ้อนเข้ามาโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ หรือแม้กระทั่งคน มีคู่แล้วชาวพิจิกตอนนี้คุณก็จะมีเสน่ห์เตะตาต้องใจผู้คนเช่นเดียวกัน ก็อาจจะนำพาเรื่องราวเหล่านี้เข้ามาได้นะคะ ใช้เวลาในการศึกษาผู้คนหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนเชื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เขา present มานะคะ ทีนี้ อีกด้านหนึ่งนะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนมีคู่เนี่ยด้วยพลังงานของอังคารเกตราหูทำมุมเบียนกับภพปัตตนินะ ก็ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ได้นะคะ หรือช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกเหมือนเครียดๆอ่ะใครมีรักทางไกลอยู่คนละที่การทำงานไกลกัน เวลาการทำงานไม่ตรงกัน ต้องบอกว่าจะมีความน้อยใจคู่นะคะ หรือบางทีบ้านเดียวกันเนี่ยแหละ หรืออยู่จังหวัดเดียวกันบางทีก็เอ๊ะทำไมเขาไม่มีเวลาให้มีความหวาดระแวงนะคะกลัวคู่หรือคู่อาจจะกลัวคุณไปทำอะไรนอกลู่นอกทางนะคะ หรือเรื่องราวของความขัดแย้งต่างๆ มีเข้ามาได้สูงนะคะเข้ามาเดือนนี้บอกเลยนะคะว่าผู้คนบางครั้งอาจจะทำเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้คุณขัดแย้งกับคู่ได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะแต่ถามว่าสถานะทางเรื่องราวของความรัก ถ้าภาพรวมมันยังมีไพ่ Judgment และไพ่8ไม้ มันก็ยังดำเนินไปนี่แหละค่ะตามขั้นตอนนะคะ แต่ระหว่างทางก็มีให้เราแอบจิตตกนอยจิตเป็นระยะระยะนะ แต่ท่านไหนนะคะ ย้ำท่านไหนที่มีรักซ้อนอยู่นะคะ คือรักซ้อน รักทางลับ รักที่ไม่รู้จะเรียกสถานะว่าอะไร จะเป็นเดือนหนึ่งที่จะทำให้คุณปวดหัวมากพอสมควรนะคะ กับเรื่องราวเหล่านี้เหมือนหาทางออกไม่ได้ ไม่รู้จะไปทางไหนนะคะ เหมือนบางครั้งอยากจะออกไปให้หลุดพ้นจากบรรยากาศเหล่านี้ แต่ก็เหมือนกับไปยากเหลือเกิน ช่วงนี้เองในเดือนมีนาคมอาจจะยังวังวนกับเรื่องราวเหล่านี้อยู่ค่ะ ซึ่งก็ทำให้ในความรู้สึกของคุณไม่มีความสุขเท่าที่ควร นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ ประจำเดือน มีนาคมนี้ฝากไว้หน่อยนะคะ ชาวพิจิกเดือนนี้ก็หมั่นนะคะทำบุญทำกุศลนะคะ ตามสะดวกตามแล้วแต่ของที่ตัวเองศรัทธานะคะ ใครเคยสวดมนต์ก็กลับมาสวดมนต์จะดีมากจะได้ทำให้จิตใจคุณเข้มแข็งแล้วก็มีพลังนะคะ หรืออาจจะเป็นเก็บไปเวลาไปไหว้พระทำบุญที่ไหนก็อาจจะมีการเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ หรือบริจาคค่าไฟนะคะ ก็ได้เพื่อให้เรามีพลังที่มีความสว่างไสวนะคะ เอาชนะเมฆหมอกอะไรที่มาขวางกั้นในชีวิตเราได้ค่ะ ก็นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะคะ ประจำเดือนนี้ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับการติดตาม สวัสดีค่ะ